ต้นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์มักมีบุคลิกดี มีปากเป็นเอก คือพูดจาหวาน ช่างยกยอเอาอกเอาใจ ปลอบประโลมคนเก่ง วัยเยาว์มักอาภัพ มีญาติก็เหมือนไม่ค่อยมี เป็นคนรักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวแต่แต่งไม่ค่อยขึ้น มักนิยมของงามของหรูหรา โอ่อ่า แต่เป็นไปในทางสมถะ เป็นคนขี้น้อยใจ จิตใจดี ใสซื่อ ไม่เคยคิดแค้นใคร ชอบพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน แต่เมื่อโกรธแล้วปากร้าย พูดให้คนเกลียดได้ มีความรู้ความสามารถโดดเด่น รักเพื่อนฝูง มีน้ำใจเมตตากรุณา ทำคุณคนไม่ขึ้น ไม่ทะเยอทะยาน ชอบชีวิตสุขสงบ มั่นคง ปลอดภัย ไม่นิยมเสี่ยงโชค ชะตาชีวิตมักถูกคนรอบข้างเบียดเบียน พึ่งพาอาศัย แต่ตัวเองก็ยินดีช่วย ต้องทำงานที่ใช้พรสวรรค์จะได้ดีกว่าทางที่เล่าเรียนมา มักเป็นคนเจ้าชู้ หมกมุ่นในโลกี โดยทั่วไปมักไม่ตกยาก เพราะมีความรู้ดีและมีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูอยู่เสมอ ให้ระวังเรื่องความใจอ่อน และไม่ควรวางใจใครง่ายๆ ต้นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์มีดังนี้ กุหลาบควรเป็นกุหลาบแดงหรือชมพู หากนำมาปลูกเลี้ยงไว้จะทำให้เกิดความสง่างามภาคภูมิ อัญชันนั้นให้คุณด้านการประสบความสำเร็จในชีวิต เข็มหากปลูกเข็มไม่ว่าจะสีแดงหรือชมพูไว้ในบ้าน จะทำให้ชีวิตก้าวหน้าไปด้วยดี ชบาเป็นไม้ที่เป็นสิริมงคลของคนเกิดวันศุกร์ จะสีแดงหรือสีชมพูก็ดีทั้งสิ้น โกศลนั้นพ้องกับคำว่ากุศล จึงเชื่อว่าคือการสร้างบุญ คุณงามความดี ช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข โป๊ยเซียน ควรปลูกที่ดอกสีแดงหรือชมพู โป๊ยเซียนนั้นจะนำโชคลาภมาให้กับผู้ปลูก